เพิ่นมาเผาอ้อยครับ ติดกับบ้านคนบ้านๆ อุ๋ย channel อยู่เลยครับผม สายไฟสายเน็ตไปเบิดแล้วครับบาดนี้ เป็นอิหยังที่แย่มากเลยครับ บ่รู้ว่าสิเผาให้มันเกิดอิหยังเนาะ ผู้เมียก็ย้านอยู่ในบ้านพู้นครับ
เอ๊ะ มันเป็นหยังบ่
บอกได้เลยครับว่าเป็นอิหยังที่เป็นตาย้านมากๆ เลยครับผม โอ้ย เอาแล้วครับบาดนี้ จุดอ้อยอยู่ข้างบ้านคนบ้านๆ อุ๋ย channel นี่แหละครับ ผู้เมียก็อยู่ในบ้านก็อยู่บ่เป็นสุขเลยครับ หอบข้าวของก็เตรียมสิข้ามไปบ้านหลังใหญ่เลยครับ ผู้เพิ่นย้านเพิ่นก็ย้านคักเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งว่าสัญญาณเน็ตมันสิใช้ได้บ่มื้ออื่น เพราะว่าไฟมันก็ลวกพุ่งขึ้นไปเนาะครับ บ่แน่ใจ ก็บ่รู้ว่าผู้ใดแจ้งเนาะครับ มีดับเพลิงมา ก็บ่รู้ว่าคนอาจสิผ่านทางแล้วเพิ่นเห็นเนาะ เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็อาจสิแจ้งไป แล้วก็นี่รถดับเพลิงเพิ่นก็มาครับ เพราะว่าคือจั่งว่านั่นแหละ มันอยู่ตรงแนวเสาไฟ แนวสายไฟ มันก็อาจสิสร้างผลเสียหายได้เนาะครับ อาจสิมีคนที่เพิ่นผ่านไปผ่านมาแล้วเพิ่นอาจสิโทรแจ้งก็ได้ครับผม ตอนนี้ดับเพลิงก็ได้มาทำการฉีดตรงที่มันอยู่ติดกับเสาไฟ ก็ตรงอยู่กับสายไฟนะครับผม ก็ถือเป็นการดีนะครับ จั่งใดก็ขอบคุณฝ่ายบรรเทาสาธารณภัยของอำเภอคอนสวรรค์เฮาเนาะครับ ก็บ่รู้ว่ามีท่านใดเป็นคนแจ้งไปเนาะ จริงๆ เพิ่นก็อาจสิเข้าใจว่ามันเกิดไฟป่าหรือว่าไฟไหม้ขึ้นมาเองเนาะครับ แต่จริงๆ ก็มันก็บ่แม่นเพิ่นตั้งใจมาเผา แต่ว่าถ้ามีคนแจ้งไปเพิ่นก็ต้องฟ้าวมาดำเนินการครับผม จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ ครับผม มันก็เป็นอิหยังที่แบบน่าหวาดเสียวอยู่คือกันล่ะครับ เพราะว่าช่วงที่มันอยู่ใกล้ๆ บ้านที่ผมอยู่เนี่ยเนาะครับ อ้อยมันก็ค่อนข้างสูง แล้วอีกแม่อย่างหนึ่งก็สายไฟอะครับ สายไฟสายเน็ตเนาะ เพราะว่ามันปลายอ้อยกับสายเน็ตที่เข้ามาบ้านเนี่ย มันบ่ถึง 2 เมตรเลยเด้ครับ เพราะว่าสายมันหย่อนๆ เนาะ แล้วช่วงที่มันพุ่งขึ้นไปตอนแรกอะ มันพุ่งขึ้นไปแบบว่าเกือบๆ ถึงแรงสูงข้างบนพุ้นนะครับ เพราะว่าช่วงเนี้ย ช่วงที่เห็นนะ ช่วงทางลงเนี่ย อ้อยมันหนานะครับ บ่เข้าใจคือกันครับ คือจริงๆ อะ เจ้าของสวนดั้งเดิมเพิ่นเนี่ย เพิ่นก็บ่เคยเผาดอกครับ นอกจากมันเกิดเหตุสุดวิสัยเนาะ แต่ทีนี้ว่าปีนี้อะ เพิ่นให้ทีมงานทางอื่นมาเหมาเนาะครับ ให้มาเหมา แล้วทีนี้ผมก็บ่เข้าใจคือกันครับ เหมาแล้วก็มีปีนี้แหละ เพราะอยู่ตรงนี้มา 3 ปีแล้วครับ ตอนที่กลับมาอยู่บ้านเนี่ย ก็บ่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เนาะ อีกอย่างหนึ่งผมก็ข้ามมาอยู่ฝั่งที่มันติดกับป่าอ้อยเพิ่นเนาะครับ จริงๆ อะ ที่ผืนเนี่ยมันเป็นโฉนดแปลงเดียวกันกับฝั่งตรงข้ามบ้านหลังใหญ่ทางพุ้นเนาะครับ ทีนี้มันถูกถนนตัด มันเลยเป็นเสี้ยวอยู่ฝั่งนี้ <coughs> นี่แหละ พี่สาวก็เลยให้งบมาสร้างบ้านน้อยเป็นร้านค้าอยู่ตรงนี้ มันเลยกลายเป็นว่ามาแทรกอยู่กับป่าอ้อยเพิ่นครับ ก็บ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดครับผม มันก็จั่งใดล่ะ เฮามาเบียดอยู่กับเพิ่นเนาะ ก็ต้องอยู่ไปด้วยความหวาดระแวงแหละครับ แต่ก็ตอนนี้ก็คือว่าผ่านไปได้ด้วยดีแล้วล่ะ เพราะว่าจุดที่มันอันตราย ค่อนข้างอันตรายที่อยู่ใกล้บ้านเนี่ย ก็คือมันก็ผ่านไปแล้วเนาะครับ ก็ถามว่าย้านบ่ ก็ย้านอยู่คือกันครับ เฮามันจั่งใดล่ะ เฮาบ่เคยอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเนาะ ชาวไร่ชาวสวนเพิ่นก็เผากันแบบนี้ตลอด แต่ว่าเฮาก็เพิ่งเคยอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้เนาะครับ ก็ต้องว่ากันไปเนาะครับ เฮ็ดจั่งใดได้ ก็ผู้รับเหมาเพิ่นก็มองในแง่เชิงธุรกิจ ถ้ามันเป็นการเผาแล้ว คนตัดก็ทำเวลาได้เร็ว ตัดกองๆ แล้วก็คีบขึ้นรถ มันก็สะดวกเพิ่น ก็เฮาก็บ่มีสิทธิ์ที่สิไปทักท้วงหรืออิหยังได้เนาะครับผม ก็ต้องว่ากันไปตามนี้ ผ่านไปได้ด้วยดีก็บ่เป็นหยังครับผม ก็คือมันบ่ได้มาแบบมีผลกระทบโดยตรงกับบ้านกับจุดที่เฮาอยู่อาศัยโดยตรง แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ บ่เป็นหยังครับผม ก็จั่งใดก็คงต้องปล่อยไปตามนี้ครับ เว้าหยังหลายบ่ได้ เฮ็ดหยังหลายก็บ่ได้คือกันครับผม จั่งใดก็ฝาก FC ฝากพี่ฝากน้องเนาะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูกาลเปิดหีบ ก็จั่งใดก็รักษาสุขภาพเนาะครับ ตัดอ้อยตัดหยังก็ช่วงนี้แดดก็ฮ้อนแฮง แล้วก็ที่สำคัญก็นี่แหละครับ อ้อยไฟไหม้นี่แหละครับผม ก็จั่งใดก็ป้องกันเวลาตัดเวลาหยังดีๆ ครับผม พวกเขม่าพวกหยังเนาะ เป็นกำลังใจให้กันครับผม อยู่กับผมคนบ้านๆ อุ๋ย channel ครับ ขอบคุณ FC ทุกท่าน ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับ ที่เข้ามารับชม เข้ามาติดตามช่องคนบ้านๆ อุ๋ย channel นะครับ ก็จั่งใดก็คลิปนี้จบด้วยบรรยากาศแบบนี้ แล้วก็มื้ออื่นเป็นคลิปหน้า เดี๋ยวผมจะตัดคลิปหน้าลงให้ FC ให้พี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปไหว้ปู่เวสขอพรกันที่วัดบึงแวงเนาะครับผม เดี๋ยวเจอกันที่วัดบึงแวงเนาะครับ ในคลิปหน้า โอเคครับ อยู่ดีมีแฮงทุกท่านเด้อครับผม มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านครับผม มื้อนี้คนบ้านๆ อุ๋ย channel ลาไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ ไปแล้วครับ